ผู้ใจบุญ ก็ตั้งใจว่า จะ ก่อนอาจารย์ ดอกเตอรเลอเดชท่านพูดไป ตามอาตมาไปอาตมาก็ชื่นใจสองข้อ ยังไม่พูดละคำเก่า พูดคำที่ตอนเป็นเด็กความฉงนใจ เข้ามาเหยียบ ประตูวัด อ่านก็ไม่ได้สอเสือสะอีกอไก่ สิบ เอ๊ะนั่นมันจะสิบแต่มันจุดทางพื้น ขอไข่ไม่มีสะอาด ขอโทษเถอะเคยเขียนสระอะ เอ๊ะสิกขะกาโม สระโอโมอะไรนี่แน่นอน พระวังโหติเอ๊ะพระวังนี่มันยังไงเนาะเขียนก็ไม่ได้ พอพอพอสำเภาวอแหวน สระอังสระอำข้างบนไอ้กลมๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ พระวังโหติ เอ๊ะอยู่ดีๆไปเป็นโห ภาษาเหนือโหนี่แสดงถึงว่าศีรษะมันติดหัวอยู่เลยเอ๊ะ เลยถามเขา อันนี้หมายความว่าไงหลวงพ่อบอกว่าสิกขกาโมภวังโหติ แต่ท่านเขียนพื้นว่า ผู้ใด ใคร่ในการศึกษาผู้นั้นเจริญอ๋อเพิ่งรู้ ว่าสิกขามันมีจุดจุดเพื่ออะไรก็ไม่ไม่กล้าถามเพราะเป็นเด็กเมื่ออายุเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่ เกิดกันหรือยังก่อนหรือว่าเกิดแก่ก่อนอาตมาก็ไม่รู้ สองพันห้าร้อยสี่ไทยแลนด์ แล้วก็เอ๊ะมันจุดหมายความว่ายังไงเอ๊ะจะถามก็อาย เอ๊ะจนนิกหิ นิกหิหมายความว่าอะไรก็กลมๆค่ะทำไมไม่มีสระอะ หรือว่าผู้เขียนตกอ๋อสิกขะมันสนธิกันอย่างเดิมนะ พระวังสระอำทั้งบนเป็นงองูไม่ได้ นิคหิเป็น ลงนิคหิเป็นงะอ๋อ เพิ่งรู้ โหตินี่ก็โหก็โหไว้นะ โหก็เออ จงมีจงเป็น แล้วก็ ผู้ ผู้สิกขกาโมภวังโหติ ผู้ใคร่ในการศึกษาผู้นั้นเจริญ เอาบทเดียวนี้ก็พอ ก็ชื่นใจ ถ้าใครมีการศึกษาแล้วไซ บางคน อาตมา ไป รับ เอ๊ะเป็นเป็นมหาบัณฑิตหรือเปล่าเนาะ ที่ที่มหาจุฬา อาตมาเขารับเสร็จสับเรียบร้อยถึงสังฆราชเห็นรูปภาพสังฆราชเมื่อรับเสร็จสับเรียบร้อยหลุดจากอาตมาเข้าไปนิดหนึ่ง ขอพัก ก็นึกว่าเรียกโอ้ขอโทษนะพูดเพราะก็นึกว่าท่านพักพักก็มหาจุฬาใส่ชุดแดงมันยืนเป็นร้อยเนาะ สี่สิบนาทีนี่ว่าท่านเป็นลมเป็นอะไรเนี่ย <coughs> พอดีเราจะมารับก็รับแบบนี้แหละ ไปรู้สึกตัวรับหมาประดิษฐ์กับเขา ก็เลยเอาวางไว้ โอ้ย สังฆราชใหม่เราเป็นอะไรน้อยเนาะ ตกใจก็คิดว่าพูดไม่ค่อยเพราะ วันนั้นก็เหลียวไปทางนี้ก็เห็นบัวขาว เหลียวไปที่ก็เห็นไอ้ไอ้ปริศนาอะไรก็ เหลียวไปทางนี้ก็เห็นโน่นเห็นนี่ โอ้ชื่นใจเห็นนักร้องนักมวยอยู่ข้างเรา แล้วก็ว่าเป็นอะไรเนาะเนี่ย เป็นว่าท่านไม่ค่อยสบายขอพักผ่อน ขอพักผ่อน สี่สิบ นาที เรามายื่นใหม่ ท่านอายุ เก้าสิบ กว่า อันนี้แหละการศึกษาได้ดีฮะ หายเหนื่อยโยม มหาจุฬาทั้งหลายใส่สีแดงมายืนตึ๊บเป็นแถวเลยไม่ยอมหนี ไม่ยอมเข้าห้องน้ำห้องส้วมหรอก ต้องการรับเกียรติคุณเกียรติบัตร แต่อาตมาเขาหลบได้ คนเลยใส่สีนี้ รับแล้วก็จะไปห้องน้ำก็ได้ฉันใด อันนี้แหละ แล้วบทนั้นอาจารย์ อาจารย์ด็อกเตอร์เลเดชท่านพูดไปหมดแล้ว ก็แปลว่าถ้ามาวันนี้ก็ความสำคัญก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์สมบัติ ด็อกเตอร์สมบัติก็พูดไปแล้วว่าสององค์นี้สำคัญยังไง ขอไปอยู่วัดชาวพุทธโดยวิธีไหนท่านรู้ป่ะโยม อาตมามีพระสี่รูป เอาผ้าเหลืองสักองค์ไม่ได้ไปฝากผม ด็อกเตอร์ว่าผมไป พอได้ผลยากรก็ไป ก็ไปก็เลยได้ห้าในหกพอดีอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นไปเห็นแล้วแกพักอยู่ข้างบนนะที่ เอ็น เอ นะก็ป้าอะไรก็ไม่รู้ ลืมไปแล้วเนี่ย ฉันเข้าแล้วลืมเขา
วันเพ็ญครับ
แล้วป้าวันเพ็ญก็ลงมาเสร็จสับแล้วไปอยู่ได้ดีใจฮะ ท่านก็ทำโน่นทำนี่ปัดกวาดทำความสะอาดด็อกเตอร์ทำไมเช็ดกระจกดีเหลือเกินนะ เอ๊ะเขาท่าเดียวเว้ย อยู่ให้เขาไว้ใจไปเขาคิดถึง แล้วก็อาจารย์นี่ก็พอดีได้รับขึ้นอะไร พี เอช ดี เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ แหม่มเงียบเลย อ๋อ ด็อกเตอร์แหม่มก็ได้ ได้คนละแผ่นละแผ่นละแผ่น ขยับขึ้นไปอีก แล้วไปเจอแม่บัวอ้อนที่หริภุญชัย อันนี้แม่ของด็อกเตอร์จะมารับโล่จากอะไรนะ อาทิตยกุลมา เออ เพราะว่าพอดีตอนนั้นหลวงปู่ชุ่มกำลังกำลังแจกของใส่ในมือพอดีใช่ไหม ถ้าใครจะรับเสด็จเก็บด่วนด่วนเลย ปลิวจากมือเราไป ก็เลยไม่ได้สักอย่าง ยืนนิ่ง ก็เขาให้ใส่ชุด ชุดนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ ที่รับ รับเกียรติคุณ หรือชุดแดง ใส่ชุดแดง เข้าไปยืนรับ ก็ได้มีความภาคภูมิใจ อันนี้ที่ภาคภูมิใจเกี่ยวกับการศึกษา อาตมาภาพก็เป็นผู้ที่พอจะรู้เบื้องต้นนิดหน่อย ก็ที่ธรรมพูดมานี้คงจะเป็นสะดวกและเป็นสืบสายสันตติ แต่ความรู้อาตมาไม่ใช่อยู่ในใบประกาศ อาตมามีขันติ อย่ามีขันแตก บางโยมเข้ามาในวัดจะแตกกันอยู่เรื่อยเลย ตามด็อกเตอร์พูดนั่นน่ะ อะไรพูดภาษานรกอะไรก็ไม่รู้ กูดีกว่ามึง มึงดีกว่ากู เนี่ยไม่ห้ามมีพูดคำนี้มาถึงว่านิ่มนวล ท่านเจ้าคะเจ้าขาเป็นไงเข้าข้าโอ้ชื่นใจ หมายความว่าพระหายเหนื่อยกวาดวัดอยู่โอ้พระขยันนะ มาเสร็จสับเรียบร้อยก็อันนี้เป็นสิ่งที่คติเตือนใจก็ขอส่งเสริมคุณงามความดีทั้งหลายบางคนเห็นอาตมาแลกเงินสงสัยจะใส่ต้นผ้าป่าโอ้ยยังไม่เกิดศรัทธา ว่าจะจะบำรุงวัดนี้ก็ยังไม่เกิดศรัทธาเกิดศรัทธาที่ก็เอาบุคคลเป็นตัวอย่างบุญญากรมีไหน ค่าเครื่องบินผมมันก็จะไปโน่นไปนี่ มันรักมันกันทั้งสององค์นะอยู่ในใจอยู่ทุกครั้งไปร้อยมาร้อยแต่นี้ไม่อยู่กับอาตมาก็เหลือร้อยเดียว ก็จบไปเพียงเพียงแค่นี้เป็นคติธรรมแบบเลื่อนลอยอันไหนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยขอให้สมัชชาหรือคณะองค์กรการศึกษาญาติโยมทั้งหลาย พระรูปบำรุงวัดนี้จงเจริญจงเจริญต่อไปจงเจริญและจงเจริญต่อไปสา
สาธุครับขอบพระคุณอาจารย์พระครูสุนทรธรรมประสาธิตประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทและทรงคุณค่า ในการได้จัดพิธีรวมใจคนและนักเรียนบาลีโครงการเรียนบาลีสัญจรครั้งที่สามประจำสองสัปดาห์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับผม ครับในโอกาสต่อจากนี้หลวงพี่อิสระนิมนต์ทางนี้นะครับ